เรียนคณะกรรมการตัดสินการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ด้านวิชาการระดับชาติ ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ดิฉันนางภัทรพร พุทธรัตน์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดรัตนารามธรรมรักขิตประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามรายละเอียดดังต่อไปนี้
โรงเรียนวัดรัตนาราม ธรรมรักขิตประชานุกูล เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 733 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 35 คน ดิฉันมาปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2562 จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา 3 ปี 6 เดือน ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทเสียสละในการปฏิบัติงาน และคิดสร้างสรรค์กลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีแนวทางในการพัฒนาการศึกษาโดยใช้รูปแบบการบริหารรัตนโมเดล ยึดการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ผ่านการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มาเป็นฐานในการบริหาร สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการขับเคลื่อนการบริหารงานด้วยทฤษฎีเชิงระบบ และพัฒนาด้วยวงจรคุณภาพ ขับเคลื่อนสถานศึกษาตามนโยบาย จุดเน้นของสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี นำสู่การปฏิบัติ เพื่อให้เกิดคุณภาพของนักเรียน ครูบุคลากรสถานศึกษาและชุมชนดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านและการเขียนระดับดีขึ้นไปร้อยละ 92.91 ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ร้อยละ 93.32 มีค่าเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 ร้อยละ 50.54 สูงกว่าระดับประเทศร้อยละ 10.35 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ระดับดีขึ้นไปร้อยละ 98.55 ปีการศึกษา 2564 ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติดังนี้ เด็กหญิงวริศราอาขารักษ์ ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กชายปวรุษพรหมสวัสดิ์ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้สอบได้คะแนน 100 คะแนนเต็มภาษาไทย ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เด็กหญิงพันชิตาทองร้อยช่าง ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้สอบได้คะแนน 100 คะแนนเต็ม วิชาคณิตศาสตร์ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการดังต่อไปนี้ การวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นและบริบทของสถานศึกษา จัดทำระเบียบวัดประเมินผลที่ใช้คู่กับหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามการประเมินผลการใช้หลักสูตรและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ดำเนินการดังนี้ วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา จัดการเรียนการสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ดำเนินการดังนี้ ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพและหลากหลายสอดคล้องตามมาตรฐานตัวชี้วัด กำหนดการจัดทำระเบียบวัดการประเมินผล และการประเมินผลการเรียนรู้อย่างชัดเจน จัดทำระบบรายงานผลการวัดและประเมินผลต่อนักเรียนและผู้ปกครองที่ถูกต้องและรวดเร็ว มีการนำผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การจัดทำและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมสนับสนุนการวางแผน การจัดหาและผลิตสื่อการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม มีการใช้สื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการขยายผลการใช้สื่อการเรียนรู้เผยแพร่สำหรับผู้สนใจ การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดำเนินการดังนี้ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมผู้เรียนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมคุณธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร จัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อพัฒนาและช่วยเหลือผู้เรียน และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง จัดกิจกรรมที่เสริมสร้างวินัยผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การนิเทศภายในสถานศึกษาดำเนินการดังนี้ การวางแผนจัดทำโครงการนิเทศภายในที่ชัดเจน จัดทำเครื่องมือการนิเทศภายใน สอดคล้อง ครบถ้วนตามเป้าหมายการนิเทศ ดำเนินการตามแผนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ มีการสรุปผลการนิเทศ และนำผลการนิเทศไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ
ทั้งหมดที่ได้นำเสนอเป็นการนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ด้านวิชาการ ระดับชาติครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ดิฉันขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ให้โอกาสในการนำเสนอในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ